อี พี สามสิบเก้า พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระประธาน สวยงามครับองค์นี้ สีเนื้อผิวพรรณหดย่นเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ขอบด้านข้างชัดเจน มีรอยแตกแยะ ด้านหลัง มีลักษณะเป็นหลังคล้ายกากหมากกากไม้ สวยงามครับ ใต้ฐานด้านล่างก็มีรอยแตกร้าวเป็นธรรมชาติของแนวของของพระสมเด็จวัดระฆัง คมชัดครับแม่พิมพ์ ซุ้มครอบแก้วองค์พระพุทธศิลป์ครบ สวยงามสาธุ สาธุ สาธุ